สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JR Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม กับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้จะเป็น2สูตรเทียบชนหลัก10บนนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับท่านผู้ชมเรามา ลุ้นกันนะครับว่างวดนี้ จะมีมาไหม สูตรนี้ เข้ามาก็9งวดนะครับ จะมีผิด1งวดนะครับ สูตรนี้จะมีผิด1งวด ทั้งหมด9งวด จะมีผิด1งวด สูตรที่เราจะเอามาเทียบชนนะครับก็9งวดเหมือนกันนะครับ แต่สูตรนี้ยังไม่ผิด เมื่อกี้วางไปเปียกน้ำนะครับ ต้องขออภัย เป็นหลัก10บนนะครับ2สูตรเทียบชน เดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้ก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลัง เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตเราไม่ทราบนะครับ ว่าผลรางวัลจะออกอะไร มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ เรามาดูสูตรนี้นะครับ งวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก893ตำแหน่งที่ใช้บวกกัน เดี๋ยวตอนท้ายค่อยมาดูนะครับ งวดแรกนะครับ5บวก5เป็น10บวก7เป็น17นะครับ ได้เลข7เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับ7 8 9 10เอาตัวท้ายนะครับก็จะเป็น7 8 9 0นะครับ ทั้งหมด4ตัว ผลรางวัลที่ออก8 9 3นะครับ หลัก10บนนะครับ คือเลข9งวดที่2นะครับ5บวก5เป็น10บวก4เป็น14นะครับ ได้เลข4เพิ่มไปทีละ1แต้ม4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7นะครับ4 5 6 7ผลรางวัลที่ออกงวดนี้051ตัวที่มานะครับหลัก10คือเลข5งวดต่อมานะครับงวดที่3 3บวก3เป็น6 6บวก4เป็น10ได้เลข0นะครับ0เพิ่มไป1เป็น1นะครับ0 1เพิ่ม1เป็น2 2เพิ่ม1เป็น3 0 1 2 3ผลรางวัลที่ออก404ตัวที่มาหลัก10นะครับคือเลข0หลัก10นะครับ งวดต่อมานะครับงวดที่4 4บวก4เป็น8 8บวก8เป็น16นะครับได้เลข6 6เพิ่ม1เป็น7 7เพิ่ม1เป็น8 8เพิ่ม1เป็น9นะครับ6 7 8 9ผลรางวัลที่ออก6 6 1หลัก10คือเลข6งวดต่อมานะครับงวดที่5 4บวก4เป็น8บวก1เป็น9นะครับได้เลข9 9เพิ่มไปทีละ1แต้ม9012นะครับออก994นะครับตัวที่มาหลัก10นะครับคือเลข9งวดต่อมานะครับงวดที่6 8บวก8เป็น16 16บวก6เป็น22นะครับได้เลข2เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับ2 3 4 5นะครับ ผลรางวัลที่ออกงวดนี้303นะครับ งวดนี้ผิดนะครับหลัก10นะครับผิด เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ7บวก7เป็น14 14บวก8เป็น22นะครับได้เลข2เพิ่มไปทีละ1แต้ม4ตัวก็จะเป็น2 3 4 5ผลรางวัลที่ออก628ตัวที่มานะครับหลัก10คือเลข2งวดต่อมานะครับ งวดที่8 1บวก1เป็น2 2บวก4เป็น6ได้เลข6เพิ่มไปทีละ1แต้ม6 7 8 9นะครับผลรางวัลที่ออก395หลัก10นะครับตัวที่มาคือเลข9งวดที่ผ่านมานะครับ1บวก1เป็น2 2บวก7เป็น9 9เพิ่มไปทีละ1แต้ม4ตัว9012นะครับผลรางวัลที่ออก307หลัก10คือเลข0ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับงวดที่10นะครับ9บวก9เป็น18นะครับ18บวก8เป็น26ได้เลข6นะครับเพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับก็จะเป็น7 8 9ทั้งหมด4ตัวนะครับ16กพ เรามารอลุ้นนะครับว่าสูตรนี้ จะเดินต่อหรือไม่นะครับจะมีตัวไหนมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของหลัก10บนนะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับที่เราจะเอามาเทียบ ชนกันดู สูตรนี้ก็เข้ามาจากงวดเดียวกันนะครับ โทษทีนะครับ ตำแหน่งที่เราใช้บวกกันนะครับ ก็จะเป็นหลัก10ล่างบวก10ล่างนะครับหลัก10ล่างบวกหลัก10ล่างนะครับ9บวก9หลัก10ล่างคือเลข9แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่2นะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับ งวดแรกนะครับ2บวก4เป็น6บวก1เป็น7 7บวก3เป็น10นะครับได้เลข0สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ0 3 6 9ผลรางวัลที่ออก8 9 3ตัวที่มาคือเลข9งวดที่2นะครับ8บวก3เป็น11 11บวก5เป็น16 16บวก3เป็น19เพิ่มไปทีละ3แต้มก็จะเป็น9258ผลรางวัลที่ออก051หลัก10ตัวที่มานะครับคือเลข5งวดต่อมานะครับ2บวก8เป็น10 10บวก4เป็น14 14บวก3เป็น17ได้เลข7เพิ่มไปทีละ3แต้มก็จะเป็น7036นะครับ ผลรางวัลที่ออก404หลัก10คือเลข0ต่อมานะครับงวดที่4 0 5บวก0นะครับ แล้วก็บวก5เป็น10บวก3เป็น13ได้เลข3 3 6 9 2นะครับผลรางวัลที่ออก6 6 1หลัก10คือเลข6งวดต่อมานะครับ9บวก7เป็น16 16บวก7เป็น23 23บวก3เป็น26 6 9 2 5นะครับผลรางวัลที่ออก994หลัก10ตัวที่มานะครับคือเลข9งวดต่อมาครับ1บวก0บวก7เป็น8นะครับ8บวก3เป็น11 1470นะครับผลรางวัลที่ออก303หลัก10คือเลข0งวดต่อมานะครับ2บวก0บวก8เป็น10บวก3เป็น13นะครับ3692ผลรางวัลที่ออก628ตัวที่มานะครับเลข2งวดต่อมานะครับ8บวก0บวก8เป็น16 16บวก3เป็น19ได้9258นะครับผลรางวัลที่ออก395หลัก10ตัวที่มาคือเลข9 งวดที่ผ่านมานะครับ3บวก8เป็น11 11บวก3เป็น14 14บวก3เป็น17นะครับได้เลข7 7036นะครับ ผลรางวัลที่ออก303ตัวที่มานะครับหลัก10คือเลข0ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ9บวก1เป็น10 10บวก2เป็น12 12บวก3เป็น15นะครับ ได้เลข5สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ5บวก3เป็น8 8เพิ่ม3เป็น11นะครับได้เลข1 1เพิ่ม3เป็น4ได้5 8 1 4นะครับ16กค64นะครับเรามารอลุ้น ว่าจะมีตัวไหนมาหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่น บวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2แล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ ถ้าเราเอา2สูตรมาเทียบชนกันดูนะครับ งวดแรกเลข0เลข0มีนะครับเลข0เลข3เลข6เลข9ชนกัน0กับ9มาที่เลข9นะครับ งวดที่2เลข9ไม่มีเลข2ไม่มีมีเลข5เลข8ไม่มีนะครับชนกันที่เลข5ตัวเดียวนะครับ งวดที่3นะครับ เลข7ไม่มีมีเลข0เลข3เลข6ไม่มีนะครับชนกันที่0กับ3มาที่เลข0นะครับ งวดนี้เลข3ไม่มีมีเลข6เลข9ชนกันที่6กับ9นะครับมาที่เลข6งวดนี้เลข6ไม่มีมีเลข9เลข2เลข5ไม่มีนะครับชนกันที่9กับ2นะครับมาที่เลข9งวดนี้สูตร1ผิดนะครับตัวชนก็จะผิดนะครับ เลข1มีเลข4เลข7เลข0ชนกันที่เลข4นะครับงวดนี้ สูตรนี้ผิดนะครับสูตรนี้เข้ามาตัวชนก็จะผิดนะครับงวดนี้ งวดต่อมานะครับ เลข3มีเลข3เลข6ไม่มีเลข9ไม่มีมีเลข2ชนกันที่3กับ2นะครับมาที่เลข2งวดนี้เลข9เลข2ไม่มีเลข5ไม่มีมีเลข8นะครับชนกันที่เลข9กับเลข8มาที่เลข9นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เลข7ไม่มีเลข0มีเลข0เลข3ไม่มีเลข6ไม่มี ชนกันที่เลข0ตัวเดียวนะครับมาที่เลข0งวดนี้นะครับ เลข5ไม่มีมีเลข8เลข1ไม่มีเลข4ไม่มีนะครับชนกันที่เลข8นะครับตัวเดียว จะมาหรือไม่นะครับ8ตัวนี้ จะมีมาหรือไม่ในงวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะออกตัวไหน เอามาฝากกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ2สูตรชนกันที่เลข8นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรี เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีก2สูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับที่ยังเหลือแล้วก็สูตร แต้มรวม2ตัวบนนะครับยังไม่ได้ลงนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ